ว้า ชิตุงนี่มันแย่งซีนน้องนะ ขาจะมาก็ ว้าชิมู
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
หนูมันนี่นะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะกับช่องมีนาวนะจ๊ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมากินเมนูสุดโปรดของโมนะคะนั่นก็คือห่างหายไปนานเลยตำกุ้งสดนะคะแต่ว่าวันนี้ กุ้งอะโมดองมานิดนึงนะคะ อยากให้แบบรสชาติมันเข้มข้นเข้มข้นเนาะจะได้ไม่จืดเนาะก็มาตำกับน้ำตำอะเนาะ กินเลยผักมีแค่นี้นะเพื่อนซีไม่มี มา รับรองว่าเผ็ด จัด และก็นัวมาก
ชัวร์หรือเปล่า
นัวแล้วก็เผ็ดนะเพราะว่าวันนี้อยากตามใจตัวเองหนึ่งวันนะคะแบบอยากเผ็ดเผ็ด แต่ว่ากุ้งอะยังไม่ได้ชิมเลย
อืม
เป็นไงคะตีกุ้งอร่อยไหม เค็มไหม กุ้งเค็มไหมเค็มเหรอ
อืม
กุ้งเค็มไปนิดนึงเพราะว่า ตอนแรกกะจะแบบแช่ไว้นิดนึง แต่ทีนี้ยังไม่ได้กินไงยังไม่ได้ตำ บอกเลยว่าวันนี้รสจัดมาก เพราะว่าตอนแรกโมจะกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว กะว่าจะแช่ให้มันแบบมีรส แล้วก็อร่อย นัว เผ็ด มาทุกคน คำนี้ขอมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ คำนี้ ไม่ได้พูดหลายคลิปแล้ว <laughs> มีทุกคนทวงมานะ เด้งเด้ง สีสันจัดจ้านมาก เผ็ดมาก กินให้หายอยากไปเลย
มาอีกคำหนึ่ง
แซ่บมาก
ร้อย
เมนูนี้อ่ะกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเนาะถ้าสายแซ่บ สายแซ่บๆเนี่ย
ร้อยจังหู้ ร้อยไม้
อร่อย วันนี้มาอัปเดตอาการน้องแมวนะคะ หลังจากที่พาน้องแมวไปทำหมันเนาะ วันนี้ก็ ครบ7วันแล้วนะที่ไปทำเนาะอาการก็เริ่มดีดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เริ่มซน เขาเริ่มใจไม่เจ็บแล้วไงเหมือนแผลคนอ่ะก็รู้สึกโล่งใจเนาะจากที่แบบอาทิตย์ที่แล้วโมแบบเครียดมากเลยเนาะว่าแบบจะพาน้องแมวไปทำหมันแต่พอทำแล้วก็รู้สึกแบบ เหมือนที่แบบทุกคนบอกว่าแบบจะรู้สึกโล่งพอทำแล้ว เขาจะได้แข็งแรง เนาะ แต่อาทิตย์ที่แล้วก็คือเครียดหนักมากอะคือไม่ได้ถ่ายคลิปอะ 2-3 วันที่แล้วก็คือมีคลิปแค่คลิปเดียวเองเนาะทุกคนเพราะว่าดูแมวนะเพราะว่าช่วงนั้นเขาก็จะแบบอุ้ยเห็นไหม เขาวิ่งไล่กันช่วงนั้นเขาก็จะแบบซึมนะกลับบ้านมาแต่ตอนไปส่งก็คือโมก็ร้องไห้หนักมากอะเพราะเอาไปส่งแล้วค้างกับหมอไว้อะ ค้างคืนรอผ่าแล้วก็พักฟื้นอีก3วันแล้วก็ไปรับกลับก็แบบร้องไห้สงสารเขากลับมาก็ต้องใส่ไอคอลล่า ที่กันเลียแผล ไม่ให้เขาเลียแผลนะ อันนี้โมก็ถอด คอลล่าออกแล้วเพราะว่าแผลเขาดีแล้ว แล้วเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ทำหมันอ่ะจะไม่ค่อยอ้อนขนาดนั้นถามว่าอ้อนก็อ้อนแต่ไม่ค่อยอ้อนขนาดแต่พอแบบ ทำหมันมารู้สึกว่าอ้อนขึ้นใช่ไหมตี
ใช่
เพราะอะไร
มันห่างหายจากเราไง มันคิดว่าเราทิ้งมันเร็ว
เขาก็คิดอย่างนั้นพอมันกลับมามันก็แบบเหมือนรักเรามากขึ้นอ่ะ
หมอบอกตอนอยู่กับหมอไม่ค่อยกินข้าวใช่ไหม
ใช่ซึมสงสารโทรไปหาหมอจนหมอเบื่อ แล้วระหว่างแมวกับเขาอ่ะเธอเลือกใคร
ไม่เลือก
ทำไมไม่เลือก
ขี้เกียจ
ให้เลือกลอง
เลือกแมว
แล้วเกมกับเขาอ่ะ
เลือกเกม
ทุกคนเขาเปลี่ยนเกมเล่นอีกแล้วนะ
เลย
สรรหาเกมนั้นเกมนี้มาเล่น พอแล้ว อิ่มแล้ว
นางก็จะอิ่มแล้วเลย
ตัวเบลอ
ว่าจะไม่กินนะเนี่ย
เผ็ด แต่เผ็ดในระดับที่ทนได้ เต็มอิ่มหายากนะคะทุกคนก็ ไปแล้วนะคะคลิปนี้นะคะกับเมนูตำกุ้งสดนะคะ แบบเผ็ดๆโคตรๆเลยนะคะ แต่ว่าอร่อยนัวมากนะคะ ก็ ช่วงนี้โควิดระลอกใหม่มานะคะ ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปไหนก็พกแมสกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะ กับช่องมีนาวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มีนาว